ขอเสียงปรบมือให้กับทีมสโมสรจากมหาวิทยาลัยรังสิต RSU
Number one. Number one.
RSU โอ้โห
จะสังเกตว่าหลายคนนั่งแทบไม่ติดนะฮะ
แน่นอนจริงๆครับทีนี้ แน่นอนมากๆโอ้โห